มาฮอดมื้อนี้ที่รอคอย ไอ้บังเฮาก็ขายหม้อนี่จะว่าหมดนะครับผม หลังจากที่ โอ้ ขายดิบขายดี <laughs> พุ่นน่ะหม่องหม้อล้างถ้วยเพิ่นน่ะ บ่ได้ล้างหยังยากดอก จุ่มๆ แล้วมันก็ออก เช็ดๆ ใหม่แล้วมาใช้ใหม่น่ะ แต่ว่าขายหมดแล้วหม้อบักใหญ่นี่ ใช้เวลาขายนี่หลายเดือนเติบอยู่ ซั่วสิหมดนะ เพราะว่ามันตักให้หน่อยนะ <laughs> ซุมนี่มาทีหลังนี่ ซุมนี่กินบ่ทันหมู่ดอก มึงเกือบบ่ได้สิแตกนะมึง ไอ้บัง โอ้ ขายดีเว้ยเพิ่นนี่ ขนาดให้ยอมเด้นี่ ให้หน่อยก็ยังว่าหมดหม้ออยู่ แต่ว่าใช้เวลาหลายเดือนอยู่ <laughs> โอ้ ไอ้บังของเฮา อ้ายหนึ่ง เอาบ่ เอาบ่ เอามาตื่มอีกแหน่ ว่าซั่น มึงจะกินหลายๆ บักห่านี่ กินแป้งหลายๆ นั่น เหมือนว่าให้กันเด้ <laughs> เพิ่นซุมอิ่มแล้วก็ย่างส่วนซานส่วนซานอยู่ ซุมบ่ทันอิ่มก็นั่งกิน อยู่ดีอยู่ดอก